ก็ช่วงแรกๆก็ยังจับทางน้องเขาไม่ถูกก็เหนื่อยครับตอนแรกครับ พอจับทางน้องเขาได้ก็เข้าแผนครับ
เขาก็พยายามปั้มในจับตีเราแต่ว่าเขาโดนเตะขาจุดนี้ได้ไหมที่ว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมแบบลูกเตะขา
ครับผม ก็น่ามีส่วนครับว่าน้องเขาน่าจะระแวงขา
เตรียมมาจากค่ายเลยจุดเตะขา
ครับผม ทวนมาจากค่าย
เป็นไงบ้างครับชนะกี่ไฟต์ได้ครับหรือว่า
เพิ่งชนะครับไฟต์ที่แล้วก็แพ้มา
แจ้งเกิดได้แล้ววันนี้แล้วก็ทำลายสถิติคู่ชกเราด้วย
ครับผม ครับ
รู้สึกไงครับความรู้สึกตอนนี้หลังจากชนะลงมาแล้วก็ทำลายสถิติคู่ชกเรา
ก็ดีใจมากครับ ที่ทำให้ทีมงานผิดหวังครับ
ตอนนี้มีอาชีพรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับ
4-5 หมื่นได้ไหม
40,000-50,000
40,000-50,000เลยเมื่อกี้พี่อู๊ดให้เท่าไหร่นะ
10,000ครับ
10,000 นะพี่อู๊ดให้อีก10,000
10,000 แล้วก็เสียสุรัตน์ก็ให้ค่าขนมด้วย
ครับผม
2,000
เยี่ยมเอา
น้ำหนักเท่าไหร่ได้บ้างครับ
วันนี้อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมน้อง
น้ำหนักนี้ครับ120 21 22
20 21 22เพชรไทยแลนด์อีกไฟต์เอาไหม
ได้ครับ
เพชรไทยแลนด์ต้องเท่าไหร่ดีครับถ้าเจอกัน
ก็น้ำหนักเดิมก็ได้ครับ
น้ำหนักเดิมเท่าไหร่จำไม่ได้ละ
120 21
20 21คือ
ไฟต์ที่แล้วเขาต่อให้ปอนด์หนึ่งครับ
เท่ากันเนาะ อ๋อโอเค
แจ้งเกิดได้แล้วความรู้สึกแล้วก็เป้าหมายต่อไปของเรา